อ่ะเดือนนี้อากาศร้อนจัดใช้พลังงานไฟฟ้าค่อนข้างเยอะค่าไฟหลายบ้านเริ่มแพงดิฉันมีเทคนิคในการประหยัดไฟกับกิจกรรมดีๆนี้นะคะกฟผ.จับมือ HomePro ค่ะแถลงข่าวกิจกรรมดีๆลดไฟหน้าร้อนเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าเบอร์ห้าไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ เปลี่ยนปุ๊บรับปั๊บเลยนะคะเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นฉลากเบอร์ห้าเพื่อลดค่าไฟสูงสุดกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมรับคูปองประหยัดพลังงานสูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย บาทเมื่อซื้อเครื่องปรับอากาศตู้เย็นเครื่องซักผ้าฉลากเบอร์ห้าที่ร่วมรายการครบ สองหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะเพื่อเป็นส่วนลดเพิ่มในการซื้อเครื่องปรับอากาศตู้เย็นเครื่องซักผ้าที่มีฉลากเบอร์ห้าและเนื่องจากการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้ริเริ่มในการรณรงค์ให้ประชาชนเปลี่ยนหลอดไฟมาเป็นหลอด แอล อี ดี ซึ่งประหยัดไฟกว่า แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับหลอดไส้ในโครงการนี้ก็จะมีส่วนลดหลอดไฟ แอล อี ดี รูปแบบกล่องกฟผ.ด้วยนะคะแล้วก็ยังมีแบรนด์อื่นๆที่ร่วมรายการโดยกิจกรรมครั้งนี้คาดว่าจะสามารถช่วยลดพลังงานไฟฟ้ากว่าปีละ สิบห้าจุดเจ็ด ล้านหน่วยหรือ หกสิบสอง ล้านบาทและลด ซี โอ ทู ได้ แปดพัน ตันจะเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบห้า เมษายน ถึง สิบแปด พฤษภาคมนี้นะคะที่ HomePro ทุกสาขาทั่วประเทศค่ะ
ประชาชนที่เข้าร่วมในโครงการนี้เนี่ยก็จะสามารถซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้าในราคาประหยัดนะฮะที่ HomePro ทุกสาขาทั่วประเทศงั้นสิ่งที่ประชาชนจะได้คือได้อุปกรณ์ไฟฟ้าเบอร์ห้าในราคาประหยัดลดค่าไฟฟ้าได้ตลอดอายุการใช้งานของอุปกรณ์ไฟฟ้าที่ท่านซื้อไปโครงการนี้จะสามารถลดการใช้ไฟฟ้าได้ประมาณ สิบหก ล้านหน่วยต่อปีคิดเป็นมูลค่าประมาณ หกสิบสอง ล้านบาทต่อปีแล้วก็ลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไปประมาณ แปดพัน ตันต่อปี